สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะ มื้อนี้มาหาคุณหญิงแม่ก่อนเด้อ ผู้เพิ่นล่ำซำเด้อ วานนี้ไปหาส่องก่อนนะ เฮ็ดหยังอยู่เด้อ ส่องเบิ่งคนล่ำซำก่อน จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณหญิงแม่ขา ป๊าดดิ แม่เสื้องามแท้ เสื้อคืองามแท้
ดอกไม้เลยจ้ะ
ดอกไม้ก็ โอ้ ดอกไม้ก็งามบ่ซ้ำคนซ้ำ เอาคือหน้าซีดแท้
ยังบ่ได้แต่งหน้า
บ่ทันได้แต่งหน้า
ย้อมผมย่าเมื่อกี้นี่
ฮะ
ย้อมผม
ป๊าดติ ใส่นอผู้ล่ำซำนะ นับถืกอยู่บ่เมื่อวานนี่นะ
บ่ได้แกะ
บ่ได้แกะ อดว่า เออ บ่สิแกะนับให้นี่ ฮะ นะเขาเจ้าตั๋วเด้
ของยายบ่ได้แกะแล้ว เอาเข้าเซฟไปแล้ว
เอาเข้าเซฟไปแล้ว เออ ติ พอได้ยินข่าวว่าแม่ข่อย โอ้ย ปังปังเท่านั้นแหละ เอาในแม่ทานน่ะแม่ บ่สมเลย สิมาฉีดมาเซียวแม่เสื้องามๆ
งามบ่
เสื้อคัก
ค่อยมักเสื้อตัวนี้
เออ
มื้อนี้วันหยังจ้ะ
มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันเสาร์
แต่งตัวใด มักตัวใดก็ใส่โลด
งามแม่เอ้ย วันเสาร์นี่แหละ วันเสาร์สีม่วง
แม่น แม่นอยู่บ่
แม่นนั่นแหละ เธอสวย ป๊าดดิ อย่าให้มันมีหลายเส้น <laughs> อย่าให้มันมีหลายเส้นเด้ ป๊าด ตีเส้นสินค้านี่บ่ธรรมดาเด้ บ่ได้แม่ข่อย บ่ สุดยอดเนาะพี่น้อง เธอสวย ใส่แม่เบิ่งดูหาดแบบว่าบ่ทันได้ลงครีมลงแป้งนี่ เออ ใสแม่แม่ หน้าใส
แม่นบ่
สมพออีบัดนะ ผู้บ่าวอันญาติกันฮึดๆ
บ่าว บ่าวไทยบ้านนอกบ่
สวยสวยสวย แม่ย้อมผมบ่
ย้อมผมสีดำ
เพื่อย้อมใหม่นะ
ย้อมเอาเองนี่ล่ะ เฮ้ย เรามาย้อมเพ้อ
จัดเองเลย
จัดเต็มเองนี่ก็ได้ เดี๋ยวหาครีมก่อนเด้อ ครีมอยู่ที่เลิก
สวัสดีค่ะ มันไข้แน่แล้ว มันถืกฝนเนาะ ฝนใหม่
มื้อนั้นเนาะ
เออ ถืกฝนใหม่เฮ้ย
ทีแรกว่าใส่เสื้อกระโปรงอันนั้นแหละ ปาชีพันพูดบ่ได้กันยากสิล่ะ
มันเป็นหยัง
ฮะ ใส่อันนี้แหละ สบายดี กระโปรงนิ่ม
ซิปนะบ่
แข่งพร้อมพากะเบิ่งเถอะ
ซิปเพิ่นนะ ใส่อันน่ะ โอ้ นะบ่ เพิ่นเอาตู้มานะ
ไปเบิ่งไป
คักคักแม่
ช่องตู้
โทรศัพท์ของตัวนะบ้านละไลนะ ตัวหนังสือมันนะ ตัวเลขมันนะ ขาดเคิงเป็นว่างกลางคือกู ตัวว่าคือเป็นอันนี้ ก็คือมันได้เป็นอันนี้
มันเป็นได้ใด
มันเป็นเมื่อกี้ก็เม็ดกับเผือกมันได้เลย
อันนั้นสมัครเน็ตใหม่แล้วบ่
สมัครไม่ได้ FNS ยังบ่ได้มาอยู่
แม่นไปสมัครให้นะ
อัน
ในร้านเขานะบ่ ใส่เอามาเบิ่งรูปโปรโมชั่นมันนะ
เด้
สวยขนาดแม่เอ้ยครับ เบิ่ง สมพ่ออันอีพ่ออันแม่งนะพ่อ อันมื้อนั้นเพิ่นเว้าขวัญเจ้าได้มื้อนั้นน่ะ โอ้ย ญาติกันเด้อเพิ่น <laughs> อีพ่อแล้วเขิน
ญาติกันตะลมบ่ตี
ญาติกัน <laughs> เขินเนี่ยนะ โอ้ย บักโม บักแตงน่ะเนาะ
ฮอดระบอของนะ
ไผ ของอันใด
เอาของ
ส่งมาเมื่อวานนี้
เออ
ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นละมั้ง
ส่งไป
จัก เดี๋ยวส่งอันนะ ยาย้อมผมกับอันแขวอัน กับแขวปลอมเท่านั้นแหละเนาะแม่เนาะ
แค่ปลอมก็มาให้แม่แล้ว
<laughs> น้องเต้น น้องเต้นนั่นผู้บ่าวหล่อๆ ที่ซุมเฮาแซวมื้อนั้นนั่น แล้วก็ทนายตั้ม ป๊าด ติบ่ธรรมดาเด้นี่ สองคนเลยนะคะแม่ เพิ่นส่งมาให้เฮาน่ะ
แม่หยัง
จักคนละกล่องเด้อ เพิ่นว่า สาธุ อย่าให้เป็นอันนะ แข้วปลอมเท่านั้นเด้อ <laughs> เห็นเนาะแข้วว่องโลด เอาส่งแข้วปลอมมาให้ละพอแฮงเลยเนาะ
ส่งมาให้ก็เอาตัว
เออ มันสิอันน่ะ แข้วแวงว่อง
คนหลาย ฮะ ถ้าบ่อยู่นะเฮือนลุงพลนะ
ตอนนี้นะ แขกหลาย แขกมาเรื่อยๆ อยู่แม่
ว่าลาแค่อื่นมัน แค่อื่นเลยละมาก
แขกมาเรื่อยๆ อยู่ เจ้าหั้นแหละต้องไปรับแขก
เราไม่อยู่
เออ
รับแขกกันนี่แหละ กำลังแต่ง
กำลังแต่งตัวสวยๆ นี่เนาะ
ให้สมกับรับแขก
รับแขกผู้เดียวได้อมื้อนี้
ไม่ได้ไม่แต่งก็ไปว่ะ
ฮะ ไปเบิด ไปเบิด
เมื่อวานนี้มีจักไม่ได้ถามเมื่อวานนี้ แล้วผมจักอยู่ก็ไป มันก็ธรรมดาก็ต้องไปกับผัวน้องเมียแล้ว
บ่แม่นซุมอันเด็กน้อยก็ไปบ่ หากอันนกยูงหากเห็นอยู่
นกยูงมันบ่สบาย
เออ นกยูงน่ะ
เจ็บแต่มื้อนั้น
เธอสวยปวด โอ้ย คล่องขนาด
โฆษณาโฆษณาเพิ่นคิดมันไลฟ์สดวานนี่ วานห่างจระเข้บ่
เออครีม
เขาบ่ให้อันโฆษณานะ
หวานหางจระเข้ หาย
ติดเหลือง
หือ บ่ได้เหลืองบ่ได้หยังเลยเขียวตลอดของข่อยนะเขียว <laughs> มันแบบว่าเวลาเขาตากแดดนะแม่เขาตากแดดมานะก็ทาแหละ บ่พอสะบดคือเติมแท้แม่ มาติ
ครีมกันแดด
โบเกอร์บิวตี้ไม่ได้หรอกแบบไปเซ็ตออกอ๋อมันเป็นคุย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 
มันบอกข้างนอก
งามขนาดด้วยสายตาที่สำเลืองนะพ่อ
เอ็ดเอ็ดเอ็ดได้ก็ซ้ำนั้นละของเฮาเท่าเนาะ
โอ้ย
แล้ว
ผู้เฒ่าก็สิปล่อยให้เฒ่าเลยบ่เนาะแม่เนาะ
คือ แล้วคือเขาอายุ17 18มันก็คือเลยเนาะ
โอ้ย มันจะไปปล่อยให้เฒ่าเลยมันก็บ่แม่นเลย
ปล่อยให้เท้ารูดเจ้าน่ะ
<laughs>
ปล่อยบ่ปล่อยให้เท้า เท้าเหม็นเขียวบอก
นอก
เนาะ
จากไปผ่าตัดแล้ว
รถเพิ่มมา
ดึงยืด
จักผู้รถอยู่ในหน้าบ้านอันน้องชมพู่เห็นเต็มนึง ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
มันจะเขาเอ็ดเพื่อนั่นน่ะเขาเอ็ดกิจการขายไปสั่งไม่ใช่เขา
เต็มนึงเปิดติสวย
จุ่มเขาเจ็บจุ่มเพื่อ มันจะจุ่มแล้วเขา
คืออีแม่แล้วคืออีแม่อยู่บ้านน่ะโอ้ยเราบ่ออกเด้อบ่สวยเราบ่ออกเด้อมันหาลูกคือบ่ได้แนวแต่แม่ <laughs> ลูกคือบ่ได้แนวแต่
งานผู้มีงานแล้ว
เออมุนยูดข่อยก็ออกแบบมุนยูดได้
งานผู้มีงานแล้ว
จากผู้งาน
คนเขางานแต่งตัวเนี่ย
สวยให้พ่อก่อนเลยเนาะ ผู้แลอันน่ะ สมกับรับเป็นจังไดแม่เมื่อวานนี่น่ะอั่งเปาปู๊ดเนาะ
เขาให้
ตะลึงเลยบ่แม่
แม่อันย่าอาชีพเพิ่นมาถามแม่ว่าอันเปล่าลาวอยู่สิเหรอเขาไม่ได้ให้ค่อยหรอก
อันของลาวน่ะบ่
จักเราขายได้เท่าไหร่เขาก็ไปจากนะ
เขาเจ้าบ่ได้บอกดอกแต่ละคนน่ะมาบอกตอนหน้างานเนาะ ให้เซ็นเขาให้เซ็นเอาเนาะคืออันงวดก่อนน่ะก็ได้
เขาก็ละติดตัวเลขไว้ให้อยู่
เขาเจ้าก็สิประกาศแต่คนหลายๆหั่นแหละเนาะ
ประกาศหลายๆให้แล้วแม่ก็ได้ ที่แรกแม่ก็นั่งอยู่ทางหลังไปเลย นั่งบ่ได้หูจักว่าพี่สั่งมึนตึบอยู่ นั่งอยู่เฉยพอเจนั้นประกาศจุด
ประกาศว่าจังได
ป้าลอง ขายดีอันดับหนึ่ง แตะเอียได้เท่านั้นเท่านี้ว่าซาน
อึ้งเลยบ่แม่
อึ้งเลยไผ่วะ คือสิดีเลิศประเสริฐศรีใช่วะ คือกูขายอยู่คือมือคือบ่ประกาศกูวะ คืออยู่ในใจ
เออ ยังบ่ได้ฮู้อีกว่าเป็นเจ้าของ
บ่ได้ฮู้ได้ ยังชะลือชะลึมอยู่ พอเราบอกว่าป้าจำลอง ก็ยังนั่งอยู่ ก็อย่าดอกแม่นกูวะ
พุ้นอะ <laughs> ขนาดเสียงออกปานนั้นยังบ่แม่นว่าซั่นบ่
เออ อย่าดอกแม่นกู นั่งเฉยจนถ้าเขาว่า ป้าลอง ป้าลอง ไม่หยัง ไม่ได้ยินบอกค่ะ ประกาศ ประกาศหยัง ประกาศว่าคนขายดีเด่น ตื่นแต่เช้าดึกๆ ว่าซั่น
ตื่นเช้านอนดึกบ่
เออ ตี 4 ตี 5 ก็อย่าดอกมีแม่นข่อย ก็เจ้านั่นล่ะ ว่าซั่น แม่พี่ โอ้ย แม่นอยู่บ่แม่พี่ แม่น มายิกคนน่ะแม่สาวะ
เออ
ลาวก็หัวโจรพายกระเป๋าให้แล้วได้บาดนี้
ไปเนาะก็บ่ถือบ่แม่
แม่พี่ก็ได้
ติ สวย ยังปากแดงๆ นะ สีนี่แหละแม่
เฮ็ดน้ำเดียวก็ได้น้ำเดียวเลย ทุกคน ทุกคน ว่าเดี๋ยวขายน่ะ ได้น้อยได้หลายแล้วแต่
ว่าไปนำเนาะ เฮาก็ได้
แล้วแต่คนเฮา แล้วแต่เขาละซื้อเฮา มันก็การนึ่งกันเว้ากันจากันนะ
สีม่วงต้องเอาศพสีม่วงนะ
เอาศพสีม่วง
เสื้อผ้า
พอดีเข้าเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
งามอะเสื้อตัวนี้คัก
พี่จะมีเต็กเมื่อวานนี่แต่งตัวย่างมาเลยได้ ย่างมาเห็นคนแต่งตัว งามแท้ยาย เดี๋ยวข่อยย่างมาใหม่เด้อ บ่ เออ ผีบ้าหั่นน่ะ คืออยู่ในใจ
นั่น เธอสวยนะแม่
ที่เด็กพูดมาเลยพี่
ถึกแดดจังอันนี้ละพอดีเลย
พอดีสวย สวย สวย เออ
มีแค่
หา เสื้อโมกว่ะ
สวยเลย
เสื้อโมกว่ะซื้อ
งามเหมือนปะเป๊ะ
ใช่เลย เงยขึ้นด้วย สวยแล้ว <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ